สร้างเงินล้านจากการทำสบู่ครูดานิทำแบบนี้ค่ะ คุณรู้ไหมคะ มีคนมากมายที่อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะร่ำรวย และเขามักถามตัวเองว่าฉันจะต้องทำอาชีพอะไร ฉันจะต้องทำธุรกิจอะไรนะ ที่มันสามารถสร้างรายได้ให้ฉันได้มากที่สุด คุณรู้ไหมคะ ในทุกธุรกิจมีคนส่วนน้อยที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวย ในขณะที่คนส่วนใหญ่ยังต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนเพื่อความอยู่รอด และทำแค่พอให้มันผ่านไปได้ คำถามคือ คุณเป็นคนส่วนน้อยหรือคุณเป็นคนส่วนใหญ่คะ มันไม่สำคัญหรอกค่ะว่าคุณเป็นคนส่วนน้อยหรือคนส่วนใหญ่ มันสำคัญว่าคุณสามารถร่ำรวยและประสบความสำเร็จได้ในอาชีพของคุณ นั่นก็คือคุณจะต้องเป็นที่หนึ่งในอาชีพของคุณ คุณจะต้องทำตัวเองให้เป็นที่หนึ่งในอาชีพของคุณในธุรกิจของคุณ เพราะเมื่อคุณเป็นที่หนึ่ง คุณจะเป็นผู้นำตลาดค่ะ การทำสบู่ก็เช่นเดียวกัน ถ้าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จร่ำรวยจากการทำสบู่ คุณจะต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่ 100% ที่จะพัฒนาสูตรสบู่ของคุณให้ดีขึ้นเรื่อยๆ คุณจะต้องพัฒนาทั้งทางด้านการพัฒนาสูตรและการสร้างรายได้ เพราะเมื่อคุณทุ่มเทอย่างเต็มที่ คุณจะสามารถแซงหน้าคู่แข่งได้ทั้งหมด นี่คือการสร้างที่หนึ่งในอาชีพของคุณ การเป็นผู้นำตลาดของคุณค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าคุณอยากจะสร้างเงินล้านจากการทำสบู่ คุณต้องลุกขึ้นมาเป็นที่หนึ่งในอาชีพของคุณ เป็นผู้นำการตลาดค่ะ แล้วคุณจะสามารถประสบความสำเร็จสร้างเงินล้านจากการทำสบู่ได้แน่นอน